ส่วนเรื่องนี้เป็นเหตุสูญเสียที่เกิดขึ้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีคุณผู้ชมคะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะยศสิบตำรวจโทขับรถค่ะรีบคือรีบจะไปเข้าเวรแต่ปรากฏว่าไปไม่ถึงที่ทำงานนะคะเกิดเหตุการณ์สูญเสียขึ้นก่อนเพราะว่าไปขับรถชนท้ายรถบรรทุกแล้วเสียชีวิตค่ะ เนี่ยค่ะคุณผู้ชมคะ รถบรรทุกชะลอจอดคือตั้งใจเนี่ยคือเพื่อจะเลี้ยว
ครับ
แต่ทีนี้เหมือนหรือจะเลี้ยวหรือจะกลับรถอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยคุณผู้ชมคะคือไม่มั่นใจว่าตอนนั้นเนี่ยคนขับเนี่ยคิดอะไรอยู่นะคะปรากฏว่ารถเก๋งที่แล่นตามหลังมาเนี่ย
เออเออเออ เออเออดูดิ
คือพุ่งชนอย่างแรงเลยอะ
เต็มเต็มเลยเหรอดูดิ
เต็มเต็ม
เนี่ยกลางถนนแบบนี้เลยนะครับ
ใช่คือความเร็วของรถเก๋งก่อนจะพุ่งชนเนี่ยน่าจะขับมาแบบเร็วมากพอสมควรนะคะทำเอารถบรรทุกเนี่ยถูกแรงกระแทกจนแบบขยับแล้วเลื่อนไปข้างหน้าเลยอุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นเมื่อเช้านี้เองอ่ะคุณผู้ชมบนถนนสาย สามสามสาม พื้นที่อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีหลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยจากนารายต้องใช้เครื่องมือตัดทางนะคะ แล้วก็นำร่างของคนขับรถเก๋งที่ถูกอัดก๊อปปี้ติดคาซากรถเนี่ยออกมา
ดูสภาพดิฮะสภาพรถด้านหน้านี่พังยับเยินเลยอ่ะ
คุณผู้ชม ใช่ค่ะผู้เสียชีวิตคือตำรวจยศสิบตำรวจโทอายุ ยี่สิบสาม ปีตำแหน่งผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามสภ.อู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีญาติญาติทราบข่าวก็รีบไปยังจุดเกิดเหตุนะคะทุกคนพอไปถึงตรงนั้นร้องไห้ปล่อยโฮออกมาเลยค่ะ
ไม่ได้มากับรถมาดูน้องหนูยังไม่พร้อมไม่สมาอะไรเลย
ระวังรถระวังรถครับ
โอ้โหเป็นภาพแห่งความสูญเสียนะขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะครับตำรวจก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพบคนขับรถบรรทุกคือนายสมชายอายุ
อืมค่ะ
หกสิบแปด ปีบอกว่าขับรถบรรทุกเนี่ยนี่กำลังจะเอาอ้อยไปลงที่โรงน้ำตาลตอนนั้นเนี่ย ขับกลับมาจากโรงงานน้ำตาลจะไปขึ้นอ้อยที่กาญจนบุรีพอมาถึงจุดเกิดเหตุก็จอดรถรอจังหวะที่แบบรถฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันว่างเพื่อจะเลี้ยวกลับรถจากนั้นได้ยินเสียงดังสนั่นที่ช่วงท้ายรถบรรทุกนะเพราะเป็นรถใหญ่เนาะ
ค่ะ โครมเลยอ่ะ
โครมเลยเนี่ยทำให้หัวของเขาเนี่ยกระแทกกับพวงมาลัยจนหัวแตกพอลงมาดูพบว่าอ้าวมีรถเก๋งพุ่งชนท้ายติดคาอยู่แบบนี้นะฮะ
ก็จอดจอดปล่อยแกว่างว่ากำลังจะยังรถทางนู้นมายังกำลังจะอยู่เทิร์นอ่ะจอดนานแล้ว
ครับ
เสียงตูมข้างหลังไม่รู้เลย
เบื้องต้นตำรวจก็รวบรวมหลักฐานเพื่อใช้ประกอบการพิจารณาดำเนินคดีนะครับส่วนสิบตำรวจโทที่เสียชีวิตทางญาติเนี่ยบอกว่ามีแผนที่จะบวชเร็วๆนี้ด้วยนะครับ
โอ้ขอแสดงความเสียใจด้วยอีกครั้งหนึ่งนะคะคุณผู้ชมมีอีกเคสหนึ่งเป็นอุทาหรณ์มาย้ำเตือนกันคุณผู้ชมนี่นะ คุณผู้ชมดูภาพนะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านปากคลองสำโรงซอยสาม
เอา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 
เราเห็นไหมอ่ะ
เอาอะไรอ่ะ
ตกไปแบบนั้นเพราะอะไรคุณผู้ชมคือถนนนะคุณผู้ชมจะเห็นเนาะถนนมันโค้ง
อ่า
นึกออกไหมคะ
เป็นถนนเหมือนถนนในหมู่บ้านอย่างงี้ป่ะเล็กๆอ่ะ
ถนน ถนนถนนเขาโค้งแต่ว่าจักรยานยนต์คันนึงอ่ะ
อืมอืม
พอขี่ไปถึงช่วงโค้งของถนนน่ะ ไม่โค้งทีทีนี้
อ่าอ่า
ถนนโค้งไม่โค้งตาม
เอาเหรอ
ดันขับตรงไปก็เลยเกิดอุบัติเหตุอุบัติเหตุก่อนนะช่วงแรกแล้วก็พุ่งตกลงไปเนี่ยมันซ้ำไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ
นี่เนี่ยจังหวะเนี้ย
เนี่ยค่ะคุณผู้ชม เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเนี่ยในพื้นที่อำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะแล้วก็คันที่ก่อเหตุเนี่ยทั้งคนขี่คนซ้อนล้มกลิ้งอยู่บนถนนเลยส่วนคู่กรณีที่ถูกชนเป็นหญิงอายุ สี่สิบสอง ปีทั้งรถจักรยานยนต์ทั้งคนขี่กลิ้งตกลงไปในคลองค่ะคนแถวนั้นต้องจอดรถไปช่วยเหลือนำตัวขึ้นมาได้อย่างปลอดภัยนะคะ
โอ้
ก็ไม่รู้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยอะไรเป็นสาเหตุเป็นต้นเหตุแต่มันก็น่าฉุกคิดเหมือนกันว่า ไม่ได้มองทางหรืออย่างไรหรือว่าทำอะไรกันอยู่แล้วเดี๋ยวนี้เนี่ยคือต้องบอกว่าหลายๆเคสเนี่ยคือเกิดขึ้นเพราะว่า เล่นโทรศัพท์ไปด้วย
บางทีก็อาจจะเป็นขี่รถที่ส่งของใช่ไหมที่จะดูแผนทงแผนที่ไปด้วยแล้วก็ไม่ได้มองทางอะไรแบบเนี้ย
ขับรถไปด้วย อืม ดูแมพ อืมอันนี้น่าน่าอันตรายมากเลยนะคะ
ครับเตือนกันไว้เนาะ
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ